ไฟดับมืดสนิทเลย ดูนะดูนะมีอะไรบ้างจ้องให้ดีนะจ้องให้ดี ดูนะว่าในร่างกายเรามีอะไรบ้างจ้องไว้จ้องไว้เห็นอะไรบ้างยัง ยังเลยเห็นสิเห็นยัง เห็นยังคะ ยังเหรอมีแล้วนะเห็นยัง เอายังเห็นยัง ใครบอกเห็นแล้วบ้าง เห็นอะไรลูกสีด้านในเห็นอะไร เอ้าไม่เห็นแล้วยกมือทำไม เห็นอะไรแล้วเห็นยังมันมาแล้วนะ เห็นหรือยัง นักเรียนปลายทางเห็นหรือยังลูกจะเห็นแล้ววิ่งมาบอกคุณครูหน่อยเร็ว ต้นทางยังไม่เห็นอะไรเลยเอาละเอาละเห็นยัง ก็มันภายในจะเห็นไหม เห็นอะไรเห็นอะไร เห็นอะไรเห็นอะไรลูก อ้าวเห็นหน้าใครแล้วอ่ะ ก็อวัยวะภายในนักเรียนมองเห็นไหม ก็ไม่เห็นไง เห็นหรือไม่เห็น นักเรียนไม่สามารถมองเห็นได้แต่วันนี้คุณครูมีมาฝากนักเรียนเห็นได้ นี่แน่ ดูซิว่ามีอะไรบ้างนี่เขาผ่านะผ่าผู้ชายคนนี้ออกมาเพื่อให้เด็กๆได้รู้ว่า อวัยวะภายในนั้นมีอะไรบ้าง เอ้าลองมาดู อะไรลูกที่ลูกศรชี้นี่คืออะไรลูก สมองนี่หน้าตาสมองเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะมีขดขดหยักหยักหยิกหยิกเต็มไปหมดเลย ถ้านักเรียนไม่ทานอาหารเช้า เห็นไหมคะสมองที่ขดขดหยักหยักหยิกหยิกที่งออยู่นี่เป็นไงคะก็จะเริ่มหดตัวเข้าหดตัวเข้าหดตัวเข้าเพราะไม่มีอะไรไปหล่อเลี้ยงแต่ถ้าว่ามีอาหาร นะสมองนี่ก็จะ พอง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 ไปเลี้ยงสมองแล้วนักเรียนก็จะตั้งใจเรียนเรียนได้เก่งสอบได้ที่1 1 1 1นะเพราะนั้นทานอาหารนะเอ้าสมองแล้วสมองอยู่ข้างในเรามองไม่เห็นต่อมาที่ลูกศรชี้คืออะไร นี่ใช่ไหม ยี่ นี่แหละของของเรายี่ทำไม นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ หัวใจหัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็ก นี่หัวใจน่ากลัวไหม หัวใจมีกี่ห้อง สี่ห้องอ้าวต่อมาคืออะไรที่ลูกศรชี้ อะไรลูก ดึงออกมานี่คือกระเพาะอาหาร ถ้าไม่กินเข้าไปกระเพาะอันนี้จะมีอาหารเก็บอยู่ไหม ไม่มีกระเพาะก็จะแฟบ แฟบเลยนะกระเพาะก็จะแฟบเอ้าต่อมา ที่ลูกศรชี้คืออะไร เอ้าเดี๋ยวเห็นไม่ชัดอะไรลูก ลำไส้ตรงนี้เขาเรียกว่าลำไส้ใหญ่ไม่ต้องยี้ เคยกินไหมล่ะลำไส้เครื่องในเป็ดเครื่องในไก่เคยกินไหม เคยกินพอเห็นอย่างนี้แล้วจะกินอีกไหมล่ะ ไม่กิน อันนี้เขาเรียกว่าลำไส้ใหญ่ เอ้าตรงนี้ตรงที่ลูกศรชี้คืออะไร คืออะไรลูก เอายกมาไกลๆหน่อยใกล้ๆหน่อยอะไรลูก ปอดปอดเนี่ยปอดของคนเรามีอยู่สองข้าง ข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา เห็นไหมเคยกินปอดไหมปอดหมู นี่เป็นกระสือกันหมดแล้วเนี่ยกินปอด อ้าวลูกศรชี้คืออะไรเร็ว อ้าวดึงออกมาใกล้ๆหน่อย อะไรอะไรลูก ตับตับโอ้ยเย็นนี้ขอคุณแม่คะหนูอยากกินตับหมู นี่กินไหมลูกต่อไปนี้กินไหม กินสิตับมีประโยชน์มีประโยชน์นะอันนี้คืออวัยวะในร่างกายของคนเราไม่สามารถที่จะกินได้ อ้าวมาดูชิ้นสุดท้ายนี่คืออะไรลูกเล็กๆน้อยๆ ลำไส้เหมือนกันเขาเรียกว่าลำไส้เล็ก นะ อันนี้พอคร่าวๆพอคร่าวๆนะยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะยังมีอีก นักเรียนรู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าอะไรอยู่ตรงไหนใช่หรือไม่ใช่อ้าวตอนนี้คุณครูมีใบกิจกรรมมาฝากนักเรียน ให้นักเรียนเขียนชื่อ อวัยวะภายในร่างกาย ให้ตรงกับรูปภาพที่ครูกำหนดให้ นะคะคุณครูมีใบงานให้นักเรียน นะเอาใบงานคนละ1ใบ เมื่อได้ใบงานแล้วเขียนชื่อ หยิบ1ใบที่เหลือก็ส่งให้เพื่อน ได้แล้วเขียนชื่อ ใครได้ใบงานแล้วเขียนชื่อ อย่าลืมนะคะว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใส่ลงไปด้วยนะเด็กหญิงเด็กชาย ในใบงานของนักเรียนนะคะรูปภาพอาจจะไม่ชัด นักเรียนสามารถดูรูปภาพในจอโทรทัศน์ได้ นักเรียนลองดูนะคะแล้วลองเขียนลงไปนักเรียนนำคำที่อยู่ใต้ใบงาน นะคะนำคำมาใส่ให้ตรงกับ รูปภาพที่มีเครื่องหมายชี้เห็นไหมคะ เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7คืออวัยวะอะไรบ้างให้นักเรียนใส่ลงไป นำคำที่อยู่ข้างล่างค่ะนักเรียนนำคำที่อยู่ด้านล่าง เอานักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะไม่ต้องคุยกัน ให้เวลา5 นาทีนะคะให้เสร็จในชั่วโมงนี้ เลขที่1เลขที่1คืออะไรลูก เลข1คืออะไรคะ
สมอง
สมองเอาสมองอยู่ตรงไหนเขียนลงไปค่ะ สมอง ได้หรือยังคะนักเรียนได้หรือยังลูก อ้าวคำที่หนึ่งอะไรนะ คำที่หนึ่งอ้าวสมอง อ้าวละรูปภาพที่สองคืออะไรลูก ฮะดูให้ดีนะ อะไรลูก ตับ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  เอาดูที่ตับเขียนยังไงอ่ะตับไปใส่เร็วตับ นักเรียนต้องคิดเองทำเองก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยดูที่คุณครูเฉลยให้ ใช่ตับไหม เออใช่ใช่ที่ไหน อะไรคะ หัวใจไม่ใช่ตับ ตับอยู่ไหนตับอยู่ข้างล่างนี้หลอก โดนหลอกแล้ว เอ้าสามเลขสามคืออะไรลูก เอาเร็วอันที่สามคืออะไรเร็ว กระเพาะ หรือลำไส้ใหญ่ ลำไส้ใหญ่มันเป็นขดๆนะ แล้วนั้นขดหรือเปล่านะ คืออะไรลูก อะไรคะ คือกระเพาะอาหาร จำไว้นะจำไว้ด้วยนะเมื่อสักครู่ก็ให้ดูแล้วนะ คำนี้ยาวมากเลยแหละ นักเรียนดูใต้คำของนักเรียนก็ได้ใต้รูปภาพนักเรียนจะมีคำอยู่แล้วอ่ะลูก จะง่ายกว่าในจอโทรทัศน์นะ ไม่ต้องเงยหน้าก้มหน้าเงยหน้าก้มหน้าอยู่ เอาล่ะอวัยวะต่อไปคืออะไรคะ เอาล่ะนักเรียนเสร็จไหมลูกเสร็จไหม เสร็จไหมคะ เอาขอเฉลยอีกหนึ่งรูปภาพแล้วกันคืออะไรลูกอันที่สี่คืออะไรคะ อันที่สี่คือลำไส้ใหญ่ก็คือขดใหญ่ๆนะที่เหลืออีก3อวัยวะให้นักเรียนกลับไปทำเป็น การบ้านแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านำมาส่งคุณครูด้วยนะคะเอาละค่ะฝากไว้ในเรื่องของอวัยวะภายในร่างกายของเราเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ